สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาหรือว่าปู่ย่าตายายทุกคู่ทุกคนละขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาจะพา เอฟ ซี มา เปิดเปิดกล่องท่านผู้ชมฮะเปิดกล่องเป็นกล่องเหรียญที่นักสะสมรู้สึกว่า <laughs> จะมาจากจังหวัดสมุทรปราการท่านผู้ชมฮะนะอำเภอพระสมุทรเจดีย์ก็สมุทรปราการบ้านเราแหละเนาะ สมุทรปราการท่านผู้ชมฮะท่านหนึ่งแล้วก็จะมีอันนี้ พิเศษฮะมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยกันขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี อำเภอลมเก่าท่านผู้ชมฮะ อำเภอลมเก่าสมัยป.ปลาเป็นเด็กเนี่ยพอดีคุณลุงแกไปมีภรรยาอยู่ที่โน่นป.ปลาเคยไปเที่ยวฮะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเลยปัจจุบันนี้ก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าลมเก่าลมใหม่อยู่อยู่กันอย่างไรเป็นอย่างไรท่านผู้ชมฮะนะ เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเคยไปอ่ะป.ปลาขอขออืมทักทายไปแล้วก็ เปิดกล่องกันไปเลยเนาะเดี๋ยวเรา เราเปิดในก่อนนี้ท่านผู้ชมฮะอันไหนก็ได้เนาะอ่ะเพราะว่าป.ปลาก็อืมรู้สึกว่าจะมีของไม่เยอะท่านผู้ชมนะมีของไม่เยอะหรอกแต่ป.ปลาอยากจะเปิดให้เจ้าของเหรียญเขาดูด้วยแล้วก็ อ่ะอยากจะเปิดให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูเนาะมีมากมีน้อยจะได้รู้ว่าป.ปลาไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรฮะส่งมาได้ส่งมาถ้าท่านคิดว่าอ่ะอยากจะเข้ามาร่วมสนุกนะบางคนเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรมากมายท่านผู้ชมมาแต่เขาอยากร่วมสนุกเพราะว่าปัจจุบันวันเนี้ย YouTube YouTube เนี่ยเป็นเป็นที่ได้รับความนิยมท่านผู้ชมฮะเราจะเห็นว่ามีการทำ YouTube กันมากมายนะอ่ะบวกกับ อ่าบางคนบางท่านเนี่ยชอบดูดูเกี่ยวกับกับเหรียญไงท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคเนาะอ่ะ ขอขอ ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่บางคนบางท่านเลยท่านผู้ชมฮะเขาไม่ได้ตั้งใจจะซื้อขายเหรียญนะแต่เขาเขาเขาอยาก เขาอยากจะดูนะเขาอยากจะดูอยากจะติดตามรับชมท่านผู้ชมฮะเนาะอืมบางคนเขาก็ชอบเก็บไปสะสมแต่เขาไม่ขายก็มี บางคนก็ซื้ออย่างเดียวเอาไปสะสมอ่ะ บางคนก็ ยึดเป็นอาชีพสำรองฮะสนุกสนานกันไปเนาะเราก็อย่าไปซีเรียสกับการซื้อขายเหรียญท่านผู้ชมฮะนะ อ่ะมีก็ส่งมาถ้าอยากขายถ้าอยากเก็บสะสมไว้ดูเพื่อความบันเทิงอ่ะก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่าทั้งสองเจ้านี้ป.ปลารู้แหละว่าของไม่เยอะเขาบอกว่าขอส่งอย่างนี้ก่อนได้ไหมจะได้เอามาร่วมสนุกกันได้ท่านผู้ชมฮะนะอืมถ้าคุยกับน้องแอดมินแล้วนะก็สามารถติดต่อส่งมานะ ทั้งสองเจ้าเลยป.ปลาทราบมาว่าเขาไม่ได้ส่งเหรียญเด็ดเหรียญอะไรมาท่านผู้ชมนะเขาบอกว่าขอร่วมสนุกก่อนโอกาสหน้าหากมีเหรียญเยอะๆแล้วก็ขอให้ครั้งนี้อ่ะซื้อขายกันผ่านก่อนได้ท่านผู้ชมฮะป.ปลาไม่ว่าอะไรนะถือว่าทดสอบช่องของป.ปลาด้วยอันนี้ก็เป็นเหรียญ ทั้งหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วท่านผู้ชมฮะแล้วก็หนึ่งบาทอ่าเรือหงอ่ามาอ่าอย่างละสี่ห้าเหรียญได้มั้งอ่ะ <laughs> จำนวนเนี่ยเดี๋ยวข้างนอกเนี่ยเขาไปเช็คทีหนึ่งเดี๋ยวป้าปาเปิดกล่องให้เหรียญมาถึงแล้วป้าปาจะรีบเปิดกล่องท่านผู้ชมฮะนะเปิดกล่องถ้าหากมีเวลาเนี่ยก็เดี๋ยวป้าปาจะให้น้องเขากลับไปเช็คปึ๊ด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 แล้วก็โอนเงินอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญอ่าแบบปกติธรรมดาท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะอ่าเราวางไว้ อ่าตรงนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะเป็นหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะอ่ะ ใครที่มีนะฮะอ่ะเรารับซื้อกันเหรียญละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะอืมคำว่ายี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทก็เดี๋ยวไปคุยกับน้องแอดมินเอาหลังจากนั้นก็ราคาสูงไปกว่านั้น ก็เป็นไปตามพื้นเพของสภาพเหรียญนะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เอาชุบท่านผู้ชมฮะหล่น <laughs> นี่คือเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดท่านผู้ชมฮะ ถึงแม้ว่าจำนวนการผลิตจะผลิตออกมาหลายล้านเหรียญเลยแหละแต่ว่าบังเอิญท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่มีรูปพญาครุฑอยู่บนหน้าเหรียญไงก็ได้รับความนิยมเราสังเกตดูนะว่าเหรียญที่มีรูปพญาครุฑอยู่บนหน้าเหรียญเนี่ย เขาจะได้รับความนิยมท่านผู้ชมฮะเพราะว่าชาวชาวไทยประเทศไทยแล้วเนี่ยก็ก็ก็นับถือพญาครุฑไงท่านผู้ชมฮะเคารพสักการะบูชาท่านผู้ชมฮะก็มีข้อมูลกันค่อนข้างจะยาวไกลเลยสำหรับเหรียญ ครุฑท่านผู้ชมฮะนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสิบบาทสองสีหรือว่าครุฑอื่นๆที่อยู่บนหน้าเหรียญเนี่ยจะได้รับความนิยมอ่ะ ใครที่มีนะฮะใครที่มีก็ลองติดต่อส่งมาโอเคนะฮะปะปารับซื้อเนาะเริ่มกัน ผ่านการใช้งานเลยก็ท่านผู้ชมฮะสภาพแบบนี้ก็ยี่สิบบาทเอ่ยเอ่ยประมาณนั้นอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมมาเป็นของท่านแรกนะท่านแรกที่ส่งมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์แหละมาจากอำเภอลมเก่าโอเคนะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้ หากดูอยู่น้องแอดมินเขาไปเช็คไปตรวจปุ๊บไม่นานแล้วท่านผู้ชมแบบเนี้ยเดี๋ยวน้องเขาโอนเงินให้ถ้าหากว่ามั่นใจช่องประปาอ่ะก็พอจะไว้ใจช่องประปาแล้วแหละเขาก็ส่งเงินค่าเหรียญค่าอะไรมาให้โอนมาให้แล้วก็หากท่านมีเหรียญก็สามารถติดต่อติดต่อส่งขายช่องของประปาได้นะฮะเนาะทุกครั้งหากท่านจะส่งขายเหรียญใหม่เนี่ย ถึงได้ที่อยู่ไปแล้วปอปาแนะนำให้เข้ามาคุยกับน้องแอดมินนะดูเหรียญรอบต่อไปแล้วก็นัดวันส่งกันนะบอกจำนวนเหรียญแล้วก็ตกลงราคาเหรียญกันให้เรียบร้อยซะก่อนท่านผู้ชมฮะนะ รอบรอบต่อไปก็ปอปาแนะนำให้ทำอย่างนั้นนะฮะนะอย่าอย่าไปแบบได้ที่อยู่ไปแล้วก็นึกอยากจะส่งก็ส่งมารอบที่สองอ่าเราประเมินเหรียญกันทุกรอบนะท่านผู้ชมเนาะท่านนี้ก็ไม่มีเยอะท่านผู้ชมมาปอปารู้แล้วแหละนะน้องเอมิก็แจ้งมาว่านักสะสมเขาขอส่งนี้ก่อนได้ไหมนะเพราะปัจจุบันวันนี้ก็มีทั้งช่องรับซื้อจริงบ้างไม่ซื้อจริงบ้างอะไรประมาณนั้นอ่ะปอปายินดีฮะยินดีหากท่านส่งมาแล้ว ท่านสบายใจนะจะได้เงินไม่กี่บาทค่าเหรียญท่านรู้แล้วใช่ไหมฮะตกลงกันแล้วอาจจำนวนเงินค่าเหรียญเท่านี้เท่านี้ท่านสบายใจส่งมาได้ก็ส่งมาฮะอ่ะโอเคฮะท่านนี้ก็ส่งมาสองกี่เหรียญเองนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำคลิปเสร็จให้น้องเอมิก็ไปตรวจจุ๊บๆก็เช็ค เช็คเงินให้ท่านผู้ชมฮะอ่าวันนี้ ท่านผู้ชมฮะเราได้กันมาสามเหรียญนี่คือเหรียญห้าบาทนะห้าบาทที่ระลึกอ่ะห้าบาทที่ระลึกสองเหรียญอ่าวาระนี้ใช่ไหมฮะเห็นนะฮะมีกันสองเหรียญละตรงนี้ อ่ะปะปาขอเปิดดูเลยนะเปิดเลยนะปื๊ดเปิดยังไงเอ่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะเปิดข้างดีกว่าเนาะปึ๊ดอ่า อ่ะใครดูอยู่ท่านผู้ชมฮะนะหากมีเหรียญก็ลองติดต่อกับน้องแอดมินดูนะฮะอันนี้เป็นห้าบาทสมเด็จย่าท่านผู้ชมฮะเป็นวาระที่ถ้าถามว่าเขาติดอันดับไหมติดฮะติดติดอยู่ในเหรียญห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะแต่ก็ไม่โด่งดังไปแบบเป็น ตัวติดอันดับที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าของเหรียญรัชกาลที่เก้าไม่ใช่นะเขาเป็นเหรียญติดอันดับอยู่ในในเหรียญอ่าสิบบาทห้า ห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยวาระเนี่ยใครที่มีนะฮะ ก็สูงกว่าวาระย่อยๆนะ ผลิตออกมาราวๆสัก ห้าหรือหกแสนเหรียญนะท่านผู้ชมประปาจำไม่ได้น่าจะ ราวๆสักหกแสนเหรียญนะถือว่าผลิตเยอะอยู่บังเอิญ เขาก็ยังไม่ได้รับความนิยมถึงที่สุดสำหรับเหรียญห้าบาทสมเด็จย่ารุ่นนี้ท่านผู้ชมฮะก็จะมีสิบบาทอีกรุ่นหนึ่งนะมีสิบบาทอีกรุ่นหนึ่ง ก็วาระเดียวกันนี่แหละอันนั้นจะผลิตน้อยกว่าผลิตออกมาสองแสนเหรียญเองนะอันนั้นราคาสูงฮะใครมีเหรียญสมเด็จย่าไม่ว่าจะเป็นห้าบาทที่ลึกแบบนี้หกแสนเหรียญจำนวนการผลิตแล้วก็จะมี ชนิดราคา สิบบาทท่านผู้ชมฮะก็ผลิตวาระเดียวกันเนี่ยอันนั้นผลิตสองแสนเหรียญราคาจะสูงกว่านี้นะท่านผู้ชมฮะ นะราคาจะสูงกว่านี้ก็ลองไปสังเกตดูนะ นี่คือเหรียญอ่าห้าบาทที่ลึกสมเด็จย่าโอเคฮะอ่ะหลังจาก เอ ฟ ซี สองท่านนี้ได้รับเงินจากแอดมินแล้วหากท่านมีเหรียญอ่ะรู้แล้วว่าช่องประปานั้นเป็นช่องที่พอจะไว้ใจได้ส่งเหรียญไปลองดูแล้ว ก็มีการโอนเงิน ในการซื้อขายเหรียญ โอเคฮะรับเงินแล้วหากท่านเหรียญก็ส่งมานะส่งมาได้ช่องประปารับซื้อหากเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่ช่องประปาประกาศรับซื้อไปแล้วก็ช่วยกันไปกันมาท่านผู้ชมฮะอ่ะวันนี้เราได้มา สามสี่ รายการอ่ะย่อยๆท่านผู้ชมฮะนะก็มีเหรียญของสมเด็จย่าที่ระลึกแล้วก็ห้าบาทสมเด็จย่า <laughs> เขาเรียกกันว่าห้าบาทเขาควายประปาไม่เข้าใจอ่ะนะเป็นวงการบางคนบางท่านเขาเรียกแบบนี้โอเคนะฮะนี่เป็นการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมใช่ไหมท่านผู้ชมเนาะอ่ะโอเคนะฮะ อ่าแล้วก็มาเป็น หนึ่งบาทครุฑท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะนะใครที่มีก็ลองลองดูเนาะลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคามีกี่เหรียญท่านผู้ชมฮะมีกี่เหรียญกี่เหรียญกี่เหรียญก็สามารถ มาพูดคุยกับน้องแอดมินนะหรือว่าเหรียญอื่นๆนะเหรียญอื่นๆก็เป็น เหรียญที่ช่องเราประกาศรับซื้อไปนะจะเป็นเหรียญติดมาบ้างน้องแอดมินเขาจะ โอเคแค่ไหนตกลงกันตรงไหนว่าท่านมีเหรียญเด็ดส่งให้บ้างให้ทางเราได้นำเหรียญเด็ด แบ่งปันได้ง่ายขึ้นหากจะขอติดเหรียญที่ ไม่ได้รับความนิยม นะแต่ก็ยังพอมีการเล่นหาซื้อขายกันเล็กๆน้อยๆบ้างก็หากมีก็ลองส่งมาแล้วพูดคุยกับน้องแอดมินนะท่านผู้ชมฮะเป็นไปได้อย่าส่งเหรียญมานอกรายการท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยหากท่านมี ปะปาให้ดูตัวอย่าง เอฟ ซี ทั้งสองท่านนี่แหละดูตัวอย่างท่านนี้ก่อนนะถ้าท่านมีแบบนี้นะท่านก็ส่งมาอย่างนี้เลยตกลงตกลงตกลงราคากับจำนวนเหรียญตรงสี่เหรียญเสร็จปั๊บเนี่ย นะรับที่อยู่ปุ๊บท่านส่งมาเลยนะท่านผู้ชมนะฮะนะ อย่าอย่าไปตกลงสี่เหรียญแล้วท่านไปกวาดเหรียญอื่นๆแล้วก็ส่งมาบอกว่า อ่าฝากเหรียญคือไม่บอกก็ฝากมาท่านผู้ชมมาก็คือส่งมาเลยอย่างเงี้ย จะเป็นการล่าช้าและน้องแอดมินเขาก็ต้องมาตรวจสอบมาดูใหม่เหรียญเกินนอกรายการบังเอิญท่านผู้ชมหากเป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมเนี่ยทางเราตีราคาไปถูกก็เกรงใจใช่ไหมฮะฉะนั้นก็เหมือนน้องแอดมินเขา ยังไงท่านผู้ชมก็ปอปาแนะนำเลยว่า ตกลงกันสี่เหรียญก็ส่งสี่เหรียญนะฮะนะอย่าไปนำเหรียญที่ไม่ได้ตกลงใส่กล่องมานะเพราะว่าจะเกิดปัญหาทางช่องเรานะจะติดจะขัดดีไม่ดีท่านจะต้องถูกวางงานท่านไว้ก่อนแล้วก็ปอปาต้องทำรายการอื่นเพราะน้องแอดมินเขาหากมันก็มีหลายอย่างนะอาจจะติดต่อท่านไม่ได้หรือว่าเอ๊ะทำไมส่งมาเกินอย่างนี้อะไรประมาณนี้น้องแอดมินก็ต้องมาวิ่งแจ้งทางตัวปอปาอีกว่าเนี่ยคุณเขาอย่างนี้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  มันจะเป็นการล่าช้าท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะอ่ะ ท้ายคลิปเราก็จะบอกจะกล่าวกันเป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมฮะนะเพื่อเดินงานทั้งท่าน ผู้รอรับเงินจากช่องของปอปาแล้วก็ตัวปอปาเองทางช่องปอปาเองจะได้ไม่มีปัญหามันก็จะได้ไม่ต้องล่าช้าท่านผู้ชมฮะเนาะโอเคเนาะเราค่อยๆคุยกันไปพูดจากันไปท่านผู้ชมฮะเนาะก็คุยกันหลายนาทีละขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักสะสม ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายเหรียญท่านผู้ชมฮะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญทั้งสองท่านนี้หากรับเงินจากน้องแอดมินแล้วมีเหรียญทั้งสองท่านนี้ฮะนะก็ลองพิจารณาหาเหรียญส่งมานะปอปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านหรือว่าเหรียญทุกๆคนทุกๆท่านเลยที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ปอปาพูดนิ่มๆพูดช้าๆพูดแบบสบายๆฮะสไตล์ของปอปานะอาจจะไม่ชวนฟังไม่ชวนมองไม่ชวนติดตามแต่ว่า ปอปาคิดว่าเอาความจริงมาบวกกันตรงนี้แล้วก็ปอปารับซื้อจริงก็น่าจะพอเนาะอืมไม่ใช่ยกเหรียญนี้มาก็รับซื้อแปดแสนเก้าแสน <laughs> ท่านผู้ชมฮะ นะเอาความจริงมาตรงนี้กันบ้างเดี๋ยวปอปาก็จะรับซื้อให้นะมันก็มีท่านผู้ชมฮะเขาก็มีอยู่นะนะว่าต้องมีอย่างไงจะซื้อเหรียญ คุดราคาอ่า สองพันสี่พันอะไรมันก็เขาก็มีมีอยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ปอปายังไม่ทำถึงตรงนั้นนะปอปาจะทำรายการนอกรายการปุ๊บเหรียญก็เข้ามาอ้าวปอปาก็ต้องมาจัด อี พี ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลอะไรประมาณนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างฉะนั้นก็เหรียญราคาแพงๆเดี๋ยวปอปาค่อยๆทำเนาะ รอกันสักระยะหนึ่งท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเค ผ่านมาสิบกว่านาทีละเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบเจอกันใหม่เนาะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญทั้งสองท่านนี้เลยอ่ะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านด้วย อ่ะตอนนี้งานประปายุ่งมากบางทีก็จะดูฟังประปาพูดแล้วเหนื่อยๆท่านผู้ชมมาพักผ่อนน้อยช่วงนี้นะพักผ่อนน้อยแต่ประปาก็ ดีใจดีใจที่ว่ามายืนอยู่ตรงนี้แล้วมีนักสะสม มีนักสะสมส่งเหรียญมาส่งเหรียญมามากกว่าเดิมนะผู้ติดตามประปาถึงจะติดตามวันละไม่กี่คนแต่ประปาก็ ดูข้อมูลการติดตามช่องของประปาก็มีมากกว่าเดิมวันละคนสองคนสามคนสิบคนประปาก็รู้สึกดีใจนะตอนนี้ประปาทำงานหนักมาก หนักเลยแหละท่านผู้ชมแต่มีความสุขเหลือเกินที่ได้มาทำงานตรงนี้ประปาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะใครมีเหรียญส่งมาโอเคฮะท่านผู้ชมฮะสวัสดีครับ